โอ้น่ากิน แล้ว
N2N Channel
สวัสดีค่ะพบกับช่อง N2N Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกับข้าวกินกันค่ะ แต่ว่า เราจะทำเป็นอะไรนะ หมูสามชั้น
หมู อะไรล่ะ <laughs> ลาบหมูกรอบ
ลาบหมูกรอบนะคะ วันนี้เราก็จะมีสามชั้น
เนี่ย
นี่ค่ะ
เริ่มมาเลยอันดับแรก
แต่ว่าเราหมักไปแล้วอ่ะ เราก็จิ้มก่อนนะ เวลาทอดน้ำมันมันก็จะ กระเด็นน้อยๆหรือเปล่าไม่รู้ จิ้มไปนะคะ
อันดับแรกนะครับใส่น้ำมันก่อน เตรียมทอด ใส่ให้หมด น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่หมูลงไปเลย
อุ้ยจะใส่หมดมันจะนี่
ทีเดียวเลย
น้ำมันมันไม่พอ
ครับเราก็มีเทคนิคดีๆนะครับ วิธีทอดหมูให้กรอบนะมาดู อันดับแรกเราก็ทอดไปครั้งหนึ่งก่อน พอให้หนังตึงๆนะครับ กับ กรอบนิดหน่อย นี่ เพิ่งกรอบนิดหน่อย ทอดให้พอเหลืองนะครับ แล้วเราก็จะพักไว้ให้หมูหายร้อน พักให้หมูหายร้อนแล้วเราจะไปทอดอีกทีหนึ่ง รับรองว่าหนังตรงนี้ จะฟูขึ้น ฟูสวยเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปชมตอนทอดอีกรอบที่สองนะครับ หลังจากที่พักให้หมูหายร้อน ทอดต่อเลย มีน้ำเหรอ ทอดต่อให้เหลืองกรอบ เห็นไหมสังเกตดู เริ่มพองขึ้นมาแล้ว นะ
ใหม่เลย ก็ เสร็จแล้วนะคะทอดมันก็จะได้ประมาณเท่านี้ <laughs> แล้วก็เอามาหั่นเลยค่ะ หั่นหนาหรือบาง
เดี๋ยวมัน
เกือบไหม้อะ
ใส่ไปโหลดทำกินเอง
ไงต่อ นี่นะครับก็เป็นเครื่องเคียงของเรา
แล้วก็เอามาใส่
มีผัก ชีใบเลื่อย ผักชีแล้วก็ต้นหอมพริก แล้วก็หอมแดงมะนาวนะครับ โอเคปรุงเลยแม่ครัว
พริก อ้าวเผ็ดไหม
ไม่ต้องเผ็ดเยอะก็ได้ พอแล้ว
ไม่ต้องเผ็ดเยอะ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะ ไม่เยอะเลยนะ
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
โอเค
ผงนัว
อันนี้อย่าใส่เยอะนะท้องเหรอ พอแล้ว
แถม น้ำปลา
น้ำปลา
ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม
หมูเราก็หมักไปแล้วไง มานี้
มะนาว บีบไปเลย
ลาบหมูกรอบมาดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่า <laughs> ดูจากคนทำแล้วก็น่าจะอร่อยนะ
แล้วก็คนก่อน
ไม่
คนให้มันเข้ากันก่อน ชิม ใครจะชิม
มาได้ชิมเอง เหมือนไอ้นี่เลยมายังไม่ใส่ผักเหมือนคล้ายๆวิงแซ่บ
ใช่
ขออนุญาตใช้มือนะครับ ล้างมาให้แหละ
โอเคไหมขาดอะไรไหม
อร่อยแล้ว
ใช่เหรอ แล้วก็จะเริ่มใส่ผัก ใส่หอมแดง
หอมแดงลงไปเลยใส่หมดเลย มีผักเยอะยิ่งอร่อย
เอามะนาวออกก่อนใช่เสร็จแล้ว
วางไว้เขียง
เทหมดเลยนะ
เทหมดเลย นี่
โอ้น่ากิน แล้ว จัดใส่จาน เสร็จแล้วนะคะ เราจัดใส่จานนะคะ ค่ะและนี่ก็คือจานที่เราเตรียมไว้นะคะ <laughs> จัด เราก็จะเอาอันนี้มาใส่ เสียบแถวบ้านเนี่ย
แซ่บๆนะ เมนู
ออมเขียดนา
ออมเขียดอะไร ลาบหมูกรอบ
บอ อยากให้เฮ็ดอีหยัง
อยากให้ทำเมนูอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์มานะครับแต่เน้นแปลกแต่กินได้นะ
มันไม่แปลกเลยนี่ มันบ่แปลกเลยนี่ เฮ้ย
อันนี้ไม่แปลกหรอก
เสร็จแล้ว
เมนูหน้าอะไรดี
เฮ้ย เป็นจะเสียบแถวบ้านเนี่ย ตื่นเต้น
เดี๋ยว intro ก่อน
โอ้ยทำดีๆ นึกถึงตอนเราตัดคลิปด้วยสิ
นี่เอาจับไม่โดน
เดี๋ยวเราจะมาชิมให้เบิง กรอบมากท่านผู้ชม นี่เลย ไปหาเฮ็ดกันเบิงเด้อวัตถุดิบบ่หลาย หาซื้อง่าย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่อง N2N Channel นะคะ จะมีคลิปมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็ผู้ใดอยากให้เฮ็ดหยัง คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลย บ๊ายบาย ว้าว